วันนี้มีสูตรเด็ดวิธีทำไก่ต้มน้ำปลาให้ได้กลิ่นน้ำปลาหอมๆไม่มีกลิ่นคาวเป็นไก่ต้มน้ำปลาแท้ๆไม่ใส่ซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียวทำยังไงให้ได้สีสวยๆไก่เปื่อยนุ่มละมุนลิ้นพร้อมสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาไว้ทำกินทำขายสูตรนี้พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับไก่ต้มน้ำปลาในวันนี้จะเป็นสูตรที่ไม่ใส่ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสฝาเขียวนะครับจะใส่น้ำปลาเกลือป่นแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวครับเพราะฉะนั้นเราจะเคี่ยวน้ำตาลทำสีก่อนนะครับน้ำตาลมะพร้าวครับใส่น้ำนิดนึง ใช้ไฟกลางๆในการเคี่ยวนะครับสำหรับวิธีนี้นอกจากจะได้สีสวยๆแล้วนะครับก็ยังเพิ่มความหอมมาให้ด้วยนะครับเคี่ยวไปเรื่อยๆครับ ให้เราเตรียมน้ำเปล่ารอไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ทำครั้งแรกอาจจะยากหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ดูดูตามวิธีที่ผมทำนี่แหละครับเนี่ยครับควันเริ่มมาแล้วนะครับนะครับเห็นควันไหมครับ ปิดแก๊สเลยครับ สังเกตว่าสีน้ำตาลนี่มันจะเข้มขึ้นนะครับแก๊สแล้วเราคนอย่าหยุดนะครับแล้วก็หยอดน้ำเปล่าไปนิดหนึ่งระวังนะครับ แล้วก็เปิดแก๊สขึ้นมาใหม่ครับเราก็จะได้สีน้ำตาลเข้มๆเหมือนกับซีอิ๊วดำนะครับได้ความหอมด้วยมันจะหอมมากครับทีนี้ก็เคี่ยวต่อแป๊บหนึ่งให้พอมันเดือดขึ้นมาแบบนี้ครับขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือให้เราใส่น้ำปลาลงไปตอนนี้ครับใส่ไปด้านขอบๆกระทะนี่นะครับกระทะมันจะร้อนเขาเรียกว่าการฉ่าน้ำปลานะครับจะได้ความหอม ทีนี้ก็เคี่ยวรวมกันเป็นเคล็ดลับในการเคี่ยวน้ำตาลเคี่ยวน้ำปลาเพื่อจะไปทำไก่ต้มน้ำปลาให้หอมนะครับ พอได้กลิ่นน้ำปลาแต่จมูกครับเติมน้ำลงไปครับทีนี้ ใส่น้ำเผื่อไว้เลยให้พอดีเลยผมจะไปต้มกับหม้อนะครับให้พออุ่นๆนะครับเพราะว่าไอ้ที่เศษน้ำตาลอะไรที่มันติดกระทะอยู่เนี่ยมันจะได้หลุดออกมานะครับ ไอ้ประมาณนี้ครับพออุ่นๆเราก็พักรอไว้ครับครับตะไคร้เนี่ยผมบุบนะครับบุบให้แตกแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้เลยครับนำตะไคร้ใส่ลงไปก่อนเลยครับ ข่าครับข่านี่หั่นเป็นแว่น กระเทียมครับกระเทียมก็บุบให้แตก พริกไทยดำครับบุบให้พอแตกเหมือนกันครับไม่มีพริกไทยดำก็ใช้เป็นพริกไทยขาวได้ครับสำหรับไก่วันนี้ผมใช้เป็นปีกกลางนะครับไอ้นี้ก็เลือกใช้ได้ตามเราชอบเลยครับจะเป็นน่องสะโพกปีกบนปีกกลาง ได้หมดครับใช้สูตรเดียวกันเสร็จแล้วเราก็เทไก่ลงไปเลยครับ เวลาเราต้มไก่นะครับเมนูต้มต้มไก่ทั้งหลายนะครับถ้าเราต้องการให้ไก่มันเปื่อยนุ่มแล้วก็ยังคงรูปเดิมนะครับหมายถึงว่าหนังมันไม่หลุดมันไม่แตกมันไม่เปื่อยหลุดลุ่ยนะครับให้มันอยู่รูปนี้ครับอยู่รูปเดิมเนี่ยคือเราอย่าต้มน้ำร้อนแล้วก็นำไก่ไปใส่นะครับเพราะว่าเวลาไก่มันไปโดนน้ำร้อนเนี่ยหนังพวกนี้ครับมันจะแตกมันจะหลุดลุ่ยครับให้ชัวร์ๆเลยก็คือใช้น้ำเย็นเลยครับแล้วก็เราต้องต้มด้วยไฟอ่อนนะครับนำน้ำที่เราเคี่ยวตะกี้นะครับมาใส่ครับ เพิ่มความนัวด้วยซุปก้อนครับหนึ่งก้อน อันนี้ใช้เป็นรสหมูหรือรสไก่ก็ได้ครับหมูกับไก่เนี่ยไม่ต้องกลัวครับมันไปมันไปด้วยกันได้ครับเกลือป่นครับเพราะว่าน้ำปลาเนี่ยเราใส่พอประมาณนะครับไม่ใช่บวกน้ำปลาไปมันต้องมีเกลือช่วยด้วยครับ ทีนี้ก็ติดเตาครับหรี่ไฟอ่อนสุดเลยนะครับแล้วก็ปิดฝาแง้มๆไว้ครับเดี๋ยวจะจับเวลาให้ดูว่าผมต้มกี่นาทีนะครับช่วงที่เราต้มไก่เราก็มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดรอเลยครับรากผักชีตำรากผักชีให้ละเอียดก่อนครับ กระเทียมครับพริกสดผมใช้เป็นพริกขี้หนูกับพริกจินดาผสมกันครับหยอดน้ำมะนาวไปนิดนึงนะครับ พริกขี้หนูจะได้ไม่ดำนะครับแล้วก็ตำครับ ตำไม่ต้องละเอียดมากครับ น้ำปลาลงไปก่อนใส่น้ำมะนาวลงไปก่อนครับแหม จะออกน้ำปลาอีกแล้วถ้าเราใช้เป็นพริกขี้หนูนี่ต้องใส่น้ำมะนาวลงไปก่อนนะครับน้ำตาลมะพร้าวครับ น้ำปลา ใครทานชูรสก็ใส่ได้นะครับเราจัดเสิร์ฟก็โรยก้านผักชีเล็กน้อยครับเสร็จเรียบร้อยครับนะครับตอนนี้ผมตุ๋นมาได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงพอดี หอมตลบอบอวนไปทั่วบ้านเลยครับที่ผมบอกว่ามันคงรูปเนี่ยครับมันจะไม่เปื่อยหลุดล่อนนะครับตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆนะครับเนี่ยเดือดประมาณนี้เดือดเบาๆคิดว่าเปื่อยได้ที่แล้วครับ เนี่ยครับ จิ้มลงไปง่ายๆเลยครับเราก็ชิมน้ำดูอีกรอบนะครับว่ารสชาติเนี่ยมันได้ตามที่เราต้องการแล้วยังเดี๋ยวก็จะไปเตรียมจัดเสิร์ฟไปเจอกันที่โต๊ะเลยครับ ปีกไก่ต้มน้ำปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หอมตลบอบอวนไปทั่วแล้วครับเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันดู ชิมกันเลยครับ เปื่อยได้ที่เลยครับ ราดในน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ บอกได้คำเดียวเลยครับว่าตั้งแต่กินไก่ต้มน้ำปลามาวันนี้อร่อยที่สุดครับไม่ได้พูดเกินจริงนะครับแม่บ้านนั่งยิ้มรอแล้วครับรอทานมีความกลมกล่อมหอมน้ำปลา ไก่นุ่มแบบนุ่มละมุนจริงๆครับอย่างที่เห็นครับสามารถใช้ส้อมถอดกระดูกออกมาได้เลยไม่ต้องใช้มือจับเลยครับสูตรนี้นะครับทำกินก็ได้ทำขายก็ดีครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ